ค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมาลงทะเบียนนะคะ ระบบแจ้งที่พักนะคะ ก่อนอื่นก็เข้ามาหน้านี้เลยค่ะ เพื่อทำการลงทะเบียนนะคะ เขาก็กดเข้าไปก็จะเป็นการใส่ข้อมูลของเรานะคะ ในฐานะเจ้าบ้านนะคะ ก็ข้อมูลคร่าวๆตามหน้าจอเลยค่ะ อันนี้ก็จะมาให้ชมนะคะว่ามีเพิ่มในส่วนของข้อมูลทะเบียนบ้าน แล้วก็บัตรประชาชนเข้าไปด้วยนะคะ กดลงทะเบียนนะคะ แล้วเราก็จะได้รับอีเมลนะคะ เขาก็จะให้เรายืนยันอีเมลนะคะ ก็กดเข้าไปค่ะตรง verify email นะคะ เสร็จแล้วก็จะพามาหน้านี้แล้วก็กดปุ่มตกลงเข้าไปค่ะ เพื่อยืนยันเขาเจ้าหน้าที่เขานะคะ ก็จะอนุมัตินะคะ สร้างเป็นรหัสผ่านแล้วก็ username ให้เรานะคะ แล้วก็กดเข้าไป verify ตรงนี้เราก็จะต้องทำการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนรหัสผ่านเข้าไปนะคะ แล้วก็กำหนดใหม่เข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะพาหน้ามาที่เราลงทะเบียนนะคะ นี่ค่ะ กดเช็คถูกทุกข้อเลยนะคะ ตรงนี้ก็ให้อัปเดตเวอร์ชันก็คลิกไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าจอนะคะ เตรียมสำหรับการแจ้งที่พัก อันนี้ก็เป็นในส่วนของอหน้าตานะคะ ที่เราเพิ่มข้อมูลต่างๆ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวค่ะ แล้วก็จะมีโชว์ให้เห็นนะคะ ว่ามีอัปโหลดส่วนของทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน สถานะก็คืออนุมัตินะคะ หรือว่า approve ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการในส่วนของรายงานแจ้งการเข้าพักนะคะ ของชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่บ้านเรา เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาโชว์ค่ะ